สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่แม่นิ่มเคยให้ดูนะ ว่าแม่นิ่มปลูกบ้านให้พี่ชาย อันนี้นะคะ เป็นบ้านที่ราคา 80,000 บาทที่แม่นิ่มปลูกไว้ทำไมถึงปลูกรู้ไหมคะ เพราะว่าพี่สะใภ้เขาขยันมากๆค่ะ เขาขยันจนเราคิดว่าโอเค เราปลูกให้เขาแล้วเนี่ยเขาจะบำรุงบ้านอย่างดี มีสวนสวยๆนะคะ แล้วหลังจากที่เราปลูกบ้านเสร็จนะคะ2 เดือนกว่าๆที่แม่นิ่มมานะคะ ไปเยอรมันกลับมาเพื่อนๆดูสิ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านที่แม่นิ่มสร้างไว้ให้เขา เพื่อนๆดูสิ แค่เวลาแค่2 เดือนอะ2เกือบ3 เดือนอะเขาทำได้ขนาดนี้ เขาปลูกได้ขนาดนี้ ต้นไม้ของเขาผักพืชของเขางดงามนะคะ สามารถจะเลี้ยงชีวิตเขาได้เลย และเขาอ่ะก็เก็บขายทุกเช้าค่ะ เขาจะไปขายที่ตลาดเช้าเนาะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ คนขยันเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย และเราก็สมควรจะสนับสนุนเขาเพื่อนๆนะ พริกของเขาก็งาม ต้นไม้ของเขาก็งาม บ้านบริเวณเล็กๆของเขาอ่ะก็น่าอยู่ เพื่อนๆดูนะคะ ดูเป็นแบบอย่าง คนแบบนี้น่าสนับสนุน และเขาก็ดูแลสวนให้ด้วย เดี๋ยวแม่นิ่มจะให้ดูนะว่าเขาดูแลยังไง อันนั้นพี่ชายกำลัง เปิดน้ำเข้าโอ่งเนาะ เพราะว่าเวลาสมมติหน้าแล้งเนี่ย น้ำมันมาไม่ถึง เขาจะได้เอาน้ำเนี่ยเอาไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็สวนที่เรายกให้เขาทำเนี่ยเตียนขนาดนี้เลยนะคะ เตียนมากๆอ่ะเดี๋ยวแม่นิ่มจะพาไปดูนะว่าเขาทำอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำประตูเข้า เขาไปตัดไม้มาแล้ว ปลูกให้แค่บ้านนะคะ อย่างอื่นเนี่ยเขาไปทำเองนี่เห็นไหมคะ มะม่วงพวกนี้เดี๋ยวแม่นิ่มจะให้เขาเก็บไปขายค่ะ ไม่หวงเลยค่ะ คนขยันแบบนี้สมควรสนับสนุน เห็นไหมคะ ทางเข้าร้านกาแฟของแม่นิ่ม อันนี้เขาทำนะ เขาทำสะอาดมากค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คนแบบนี้เราสมควรสนับสนุนค่ะ สนับสนุนให้เขามีงาน เผื่อเขาจะได้นานในอนาคตนะคะ เขาจะได้มีกิน เห็นไหมคะเนี่ย เขาทำเอง เพื่อนๆคะ เขาทำเอง เพื่อนๆลองเอาความขยัน เห็นคนขยันแบบนี้สมควรจะสนับสนุนไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆ แล้วก็น่าอยู่มากๆ ทางเข้าสะอาด เห็นไหมคะ เขาทำแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เนี่ยทางเข้า ใครเข้ามาก็กว้างขวางค่ะ เพื่อนๆเข้ามาที่ร้านกาแฟกว้างขวางมาก เนี่ยค่ะ เขากำลังทำงานอยู่นะ บอกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำ ดูสิ เห็นไหมคะ ก็พูดไปเรื่อยนะคะแม่นิ่มอะค่ะ เพราะว่าเราสนับสนุนคนขยันเนาะ และนี่ไผ่ของแม่นิ่มนี่นะคะ ไผ่ลวกนะ สวัสดีค่ะพี่สะใภ้ทำอะไร ทำนี้โอเคดีมาก น่ารักเนี่ยแหละ ที่แม่นิ่มบอกอะพี่สะใภ้คนนี้แหละค่ะ คนขยันเราก็ต้องสนับสนุนนะคะ ที่ปลูกบ้านเนี่ยปลูกให้เขานะ ไม่ใช่ปลูกให้พี่ชาย โอเคเป็นไงมั่ง ดีขึ้นเนาะ สวย ถูกใจถูกใจ ขอบคุณมากเลย
โอเคมัน